ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยวันนี้ชายมาส้มขอตอนทำท่าส้มข่าสูซองส้มบางสแนลมันนี้ชิพ่าทานผู้ส้มไปหลอกเบิ่งตลาดลักชิบซี <Wow. S 2> ปลาที่ว่าเขาว่ามีซัดปลาลายชนิดมีพักจากธรรมสะลายประเภทชิพ่าทานผู้ส้มไปหลอกเบิ่งน้ำกันเลยสวัสดีท่านผู้ชัย เดินทางหมดตลาดละักิบซีเดี๋วนอนตรงนี้ใส่เวลาในการเดินทางก็เตื่นมองรักบิบซีสิบนาทีรถม,มันหล่ไล่บรรยากาศสิเป็นเดี๋ยวมาดูโลหะไป ตาบ้ได้ป้ายมาหนิโอตรป้าร้ายเด้อพี่น้องลับผีสี่ห้านิยิ้มไม่ขาป้าก็ติดต่อมาได้เด้อนี่เลยนี่ยอยูาไม่ดีมันกับพี่ข้อไม่ขาป้ามันจะทักทายกันน้อยเด้อดาว่าสนใจปา้าติดต่อมาหนาันเด้อนี่เลยค่ะไม่ขาดน้ำงะ อ๋อมีกุกินนละอ่างเดือพี่น้องเด้อดแคสิบห้าหรียเมืองทิพงานทายป่าปลาไม่ใช่ปลม่าไม่ไหม้เจอไม่ขาดปลายแล้ววันนู้มาทายเมืองมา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 ทายปลาเ่อปามันลายจะได้ขายดีบ่ดีดีดีฮะดีขายดี ก้ไม่ได้เมกขาหรือมาที่ว่าฮาพู้ใหญ่เชียวแันเป็นยังไงค้ายดีว่เ็นยงได้ข้ายดีว่ค้ายดีวล้ายไปยังส่วชื่อป้าบุญเก็บลกนะ้ะพค้ชฝาดเนี่ยค้ายดีเปนไหนบ้า สี่ซอยเนี่ยขายราคาเป็นกระเลียงราคาทซงราคาถือเทมน้ามตืมน้าที่นองบอกเอร์โทัแนตีส่สิดต่อมาหน่งเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดแตหาที่ต่อเมื่อไรถ้าสี่โเรืองพี่นองโอ้ก็ขยโอ้ป้าเพนงามเลย้อป้าหันเน้อป้าหันง่ามเน้อว่าชนใจพวกเครื่องใหม่ชุดๆกัติดต่อมาไดไที่เบอร์เพนเบอร์ยังเบอร์จ้ะเบอร์ก้าเจ็ดสามสองสี่สเก ยังเาพนี้เป็นสิบประเด็นนเก่าใหเก่าเจ็ดสามสองสี่สี่เก่าเก่าเจ็ดสามสองสี่สี่เก่าปลาห่นย่าง่คนกระงาไม่ขายจีนน่ไม่ขายป่านีขายยังนี่นี่ขายยัง้านี่ขายขายปลาขายปลาใส่ปลาจ้าเฮ้ยเอื้อยขายดีบ่เม่ไปไปยามเอื้อยฮัเอื้อยฮนี่ขายยังเดีนี่ ขายเห็ดขายหอยไปได้บ้างคายเห็ดขายหอยหะว่าสระคขายเฮ็ดคายหอยขายดีบ่ขายยังได้ไม่ไปคลายแล้วกิฟต์ชีนี่ยังอายเกาะเว้ยโดนอะไรไหมค่ะโดนโดนคลก็ห้อยหอมเนี่พี่น้องห้อยนี่หอมนี่เสียเศษได้หนิห้อยหอมนี่ก็ห้อยธรรมศาสตร์นี่พวกมันห้อยเดือดเลยจากห้อยหอมก็เซเมนเฮ็ดเกิดไม่บอนี่เลฮ็ดเพิ่งเม็นบอ เป็นขายอยู่ตลาดลากักบิบซีเด้เยอยตลาดรัดกบิบซีก็บรรยากาศจะเป็นแบบธรรมศาสตร์นาะเพราะว่า,าเป็นตลาดปา่ากระบาดเนาะจากห้อยจากยังกับพี่ซัดป,ป่าซัดยังอยู่ได้ดีนี่กัมเมทาเฮาขาย มักทัวมีมักทัวแล้วก็มีมักบวบมัเนาะมีหลายชนิดพน้อเพิ่ตลาดอีใหญ่เด้แต่ว่าเฮาสิบ่ได้ย่างทัวดอกเด้อย่างเพี่น้องเบิ่งมีได้ถ่ายบรรยากาศล้วงพี่น้องมทางบ้านทางเมืองเฮาเอาล่ะาดนสิได้ได้ก็ไปกแล้ว